สวัสดีพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมา ชำแหละปลาช่อนแบบ ไร้ก้างนะครับเนาะ ชำแหละปลาช่อนแบบไร้ก้างเฮ็ดจั่งใดตามมาเบิ่งกันนะครับ แต่ผมหันกล้องมาให้เบิ่งนะครับ ขั้นแรกครับถอดเกล็ดเรียบร้อยนะครับเนาะถอดเกล็ดให้เรียบร้อย แล้วก็ผ่าท้อง โอ้ไข่ผมครับนี่ นะฮะผ่าท้อง ควักไส้ออกมาครับ มีไข่ครับตัวนี้ นะฮะผ่าท้องเอาไส้ออกก่อน ไส้นี่ก็เอาครับ ไม่ได้เอาทิมเด้อ โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัดหัวครับ ตัดหัววิธีตัดหัวนะครับก็ ไต่คีบนี่ครับแสะเข้าไป ตัดหัวเรียบร้อยครับ ตัดหัวเรียบร้อย มาเริ่มการ ชำแหละแบบ ไร้ก้างกันเลยนะครับ ก็เริ่มผ่าจากข้างหลังครับด้านหัวก่อนด้านข้อก่อน แสะเข้าไปช่วงกลางครับ นี่เข้าไปถึงกระดูกเลยครับ แสะเข้าไปถึงกระดูกกลางหลังนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาหาหาง แล้วก็กด ให้มันทะลุลงไปครับ ได้ออกมาแล้วครับ จากนั้นครับตัดเอาแต่ช่วง เนื้อออกมา ได้มาแล้วครับหนึ่งชิ้นเด้อ เตรียมมาสีเลยครับ เอาไปเฮ็ดกับข้าวก็กินง่ายครับเอาไปต้มไป ทอด หรือว่าจะเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวก็โอเคครับ อีกด้านหนึ่งก็ผ่าจะตั้งหางนะครับตอนนี้ ว่าผ่าจะตั้งหางไปจังซี่นะ ไล่เข้ามาเลยครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ ง่ายๆครับเห็นบ่เนี่ยไล่ครับเฮ็ดครับ ให้มันถึงกลางสิครับ เรียบร้อยครับ สวยงาม เฮ็ดปลาแดดเดียวได้นะครับ พี่น้องจะเอาไปเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวหรือว่าจะเอาไป ต้มก็ได้ไป ทอดก็ได้นะฮะเนี่ย ก็สิแยกมาสิเลยบ่มีก้างนะครับกินง่ายนะฮะ มีแต่เนื้อล้วนๆครับ โอเคครับ